สำหรับบ้านใดนะคะที่มีผู้สูงอายุค่ะ หรือต้องการใช้วีลแชร์ ขนาดห้องโดยสารที่เมย์แนะนำมาค่ะ ก็จะเป็นไซส์1.50 เมตรคูณ1.50 เมตรค่ะ แล้วก็รองรับน้ำหนักโหลดได้ถึง 400 กิโลค่ะ รองรับทั้งผู้ช่วยแล้วก็วีลแชร์1ที่ค่ะ ค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการขนาดลิฟท์ที่ใหญ่ขึ้น หรือต้องการ ให้เข้ากับตัวไซส์ของตัววีลแชร์ค่ะ อันนี้ของทาง KALEA Lift และ ANTERA Lift ค่ะ ก็มี sizing ให้เลือกถึง 41 ไซส์ได้เลย ลูกค้าไม่ต้องกังวลได้เลยค่ะ ค่ะนอกจากนี้นะคะ ตัวฟังก์ชันเนี่ยของ KALEA Lift กับ ANTERA Lift เนี่ยลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย เพราะเราออกแบบมาให้ลูกค้าเนี่ยตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่เป็นผู้สูงอายุที่ใช้วีลแชร์คนเดียว หรือว่ามีผู้ช่วยมาด้วย เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ เราจะมีการโทรศัพท์ฉุกเฉิน มี Emergency Stop ค่ะ แล้วก็มีตัวแบตเตอรี่สำรองค่ะ เวลาไฟตกไฟดับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะ ลิฟต์จะพาลูกค้าลงไปชั้นที่ใกล้ที่สุดแล้วก็ประตูเปิดออกค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าตัวฟังก์ชันของเราอะค่ะ ออกแบบมาให้เข้ากับผู้สูงอายุ แล้วก็ทุกช่วงวัยได้เลยค่ะ ฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะในคุณภาพแล้วก็มาตรฐานของเรา